ให้ทายค่ะว่าอยู่ที่ไหน อยู่ที่สวนลำไยจังหวัดอะไรเอ่ยทายกันดูทายถูกไหมคะว่าจะอยู่จังหวัดไหนเนี่ยมาสวนลำไยเนี่ยนะคะใกล้ๆกรุงเทพเองค่ะที่สมุทรสาครนะคะ ใช่แล้วค่ะที่สมุทรสาครปลูกลำไยแล้วก็เป็นลำไยที่อร่อยมากด้วยนะคะวันนี้เราอยู่ที่สวนของพี่วันชัยนะคะ
ใช่ครับนะ
ค่ะแล้วก็พี่ทองพูนนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่วิเลกนะคะ ผู้ตัวแทนของพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ได้พาเรามาก็มีพี่ต้อยระดาวัน
ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วยนะคะได้มาที่นี่อ้าวนี่ประธานกลุ่มใหญ่แนะนำหน่อย
สวัสดีค่ะ
ครับผมนายธนพลวิโรจน์กิจจาครับประธานแปลงใหญ่ครับของจังหวัดสมุทรสาครนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านวิรัตตะกี้ออกไปดูสวนแล้วเดี๋ยวจะมาต้อนรับ
ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสวนลำไยกันนะคะใช่แล้วค่ะบ้านแพ้วสมุทรสาครลำไยอร่อยมากค่ะอร่อยจริงๆและอยากจะให้ช่วยกันอุดหนุนนะคะลำไยของพี่น้อง
แม่ไว้คน
ชาวสมุทรสาครเป็นลำไยที่อร่อยจริงๆนะคะเนื้อแห้งหวานนะคะเม็ดเล็กแล้วก็ทานแล้วไม่เจ็บคอเพราะว่าไม่ได้ใส่
ไม่
ไม่ได้
ได้ใส่สารไม่ได้อบ
อบกำมะถันนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่เจ็บคอนะคะ แปลกใจกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมพามาสวนลำไยแล้วเป็นบ้านแพ้วสมุทรสาครตามไปดูค่ะเชิญเลยค่ะพี่วิเลกพาเลยค่ะ อ้าวน้องเล็กน้องเล็กน้องเล็กมาตามไปดูพาไปหน่อยนะคะ อ้าวค่ะเชิญเลยค่ะมาไปดูกันอ่ะ อ้าวพี่วิเลก มา
มันก็มีเป็นเมืองอะเมืองประมงด้วย
แดน ดินกลิ่นดอกส้ม
แล้ว
อ้าวนี่ค่ะลำไยแท้ๆนะคะนี่ดูโอ้โหดกมากเลยค่ะดกมากเลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะ ดกมากเลยตรงนี้ยังไม่ค่อยดกเหรอคะ
ค่ะต้องไปทางนู้น
ไหนตรงไหนฝั่งนู้นเอาฝั่งนู้นพี่พาเดินเลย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  นี่นะคะเห็นไหมคะ ว่า เราอยู่กลางสวนลำไยที่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองค่ะมาชั่วโมงกว่าๆที่บ้านแพ้วสมุทรสาครมาเที่ยวได้เลยนะคะเดี๋ยวเราแชร์ location ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวอยากให้มาเที่ยวกันนะคะดกมากเลยค่ะไม่ต้องดูหน้าสุดารัตน์เลยดูหน้าลำไย <laughs> ดูลำไยเยอะมากนะคะ นี่นะคะดกกว่าลำพูนไหมก้อย ลำพูนดกกันนี้ แต่ว่าก็น่าแปลกนะคะดูสิคะว่าลูกใหญ่มากนะคะลูกใหญ่มาก นะคะดกมาก ต้นเตี้ยๆนะคะ นี่อยากให้ชวนมาเที่ยวอะค่ะ แล้วมาตัดสดๆแล้วเอาไปทานกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เจ้าของสวนบอกว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะ พี่ถ้าเกิดว่าชวนเข้ามาเที่ยวแล้วมาตัดลำไย สดๆไปทานเลยเราขายหน้าสวนเลยดีไหมให้คนที่มาเที่ยวเนี่ยเขาท่าไหมเดี๋ยวได้ชวนกันให้นะคะ
ได้ ค่ะค่ะ
ค่ะ พี่ต้อยมาดูสิลำไยเหนือกระเจ้า <laughs> คนเหนือกระเจ้า คนไหน ปลาเลอปลาเต๋อเลยปลาเลอปลาเต๋อเลยดกมากค่ะปลาเลอปลาเต๋อเลยเนี่ยค่ะอ้าวมาดูค่ะมาเอาเดินระวังนะคะ ต้นข้างหน้ายิ่งดกใหญ่เลย อ้าวมาเลยค่ะ มาเลยค่ะมาดูโอ้โหนี่ต้นเล็กนิดเดียวดูสิคะ ต้นเล็กนิดเดียวดูเต็มไปหมดเลยอ้าวนี่มาท่านชัชชาติ
ไม่ได้หักเอง
นี่ท่านชัชชาติท่านชัชชาติมาถึงมาก่อนเลย
เทเลยฮะโอ้โหมาเลยครับ
มาก่อนเลยชิมก่อนเลย
เขาบอกไม่มียาฆ่าแมลงด้วยนะ
กินหมดไปกี่ต้นแล้ว
ไม่มียาฆ่าแมลง ลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากดูสิคะชมดูลูกใหญ่มากค่ะอร่อยไหมท่านชัชชาติ
อร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อยค่อย
อร่อยก็
อร่อยอร่อยฮะ
ละเอาทานหน่อย
ลำแต่ลำว่าเจ้า
ลำก่อนเอาชิมก่อนชิมก่อนลำก็จะ
ลำเจ้าหวานกรอบเจ้า
หวานกรอบเจ้า
สู้เหนือได้สบายเลยเจ้า
สมุทรสาครบ้านแพ้วนะคะอ้าวพี่เจ้าของสวนมาหน่อยนึงดูลูกก่อนดูลูกก่อนใหญ่มากอร่อยมากอ้าวพี่เล่าให้ฟังหน่อยว่ายังไงถึงมาปลูกมายืนตรงนี้ทำไมถึงมาปลูกลำไยเนี่ยคะ คะ
ก็เมื่อก่อนนี้ปลูกมะพร้าวค่ะแล้วรับมะพร้าวราคาไม่ดี
ค่ะ
ก็เลยหันมาปลูกลำไย
ค่ะ
ค่ะ ลำไยก็ราคาดีหน่อย
ราคาดี
พอแต่ปีนี้ก็ราคาแย่หน่อย
แต่ปีนี้ราคาแย่นะคะอยากให้ชวนกันค่ะชวนกันมาเที่ยวนะคะตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนลองบอกสิคะตั้งอยู่ที่ไหน สถานที่ตั้งเนี่ยตรงเนี้ยเรียกว่าอะไรอ้าวมาเลย
อืม
มาบอกหน่อย
บอกไม่ถูก
รู้บอกที่อยู่ที่นี่หน่อยจะชวนคนมาเที่ยวมาตัดสด
โอ้โหพี่ทองพูนน่ะ
ๆบอกเลยนี่อยู่ที่ไหน
นี่ นี่ นี่ตำบลบ้านแพ้ว
ตำบลบ้านแพ้ว หมู่อะไร
อำเภอบ้านแพ้ว
หมู่อะไรเนี่ย
หมู่ 5ครับ
หมู่ 5 ตำบลบ้านแพ้วนะคะ
ครับ แพ้วครับ ครับ
เดี๋ยวจะ นี่ให้ เดี๋ยวจะให้เบอร์ใครดีอยากให้มาเที่ยวนะคะอยากให้มาเที่ยวมาตัดลำไยสดๆทานอย่างพวกเราเมื่อกี้เนี่ยนะคะอร่อยมากนะคะเอาเราไปชมสวนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกว่าที่อยู่ที่ไหนจะเอาเบอร์ใครมาติดต่ออ้าวท่านชัชชาติติดใจมากอุ้ยดูอันนี้ดูอันนี้
ท่านวิรัต
ดูโอ้โห ใหญ่มากให้เทียบกันหน้าสุดารัตน์ ใหญ่มากใหญ่มากลำก็เจ้าคนเหนืองง
ลำเจ้าจ้าดลำเจ้าลำแต่ลำว่าเจ้า
อ้าว นี่ ท่านชัชชาตินี่ไม่ยอมนั่นเลยไม่ยอมเลยนี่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 
แจกอยู่ครับ ผมไม่ได้หักเอง
นี่ขอดูนะคะว่า ฝีมือท่านชัชชาติไปกี่ลูกแล้วคะเนี่ยไปกี่ลูกแล้วนี่เห็นกับตาเห็นกับตาเห็นกับตา นะคะเอามาดูต้นนี้ว่าตามมาดูต้นนี้ค่ะตามมาดูตามมาดูโอ้ยหนักมากโอ้โห ดูสิคะ ดูสิคะ ดูหนักมากเลย โอ้โห โอ้โห หนักมากเลยค่ะ ดูสิคะ นี่เทียบกับมือ เทียบกับมือ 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 ดูขนาด ดูขนาด โอ้โห ยอดมากเลยค่ะ แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ลูกเล็กนะคะ อ้าว น้องเอามาดูนี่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 ดูลูก ดูลูกค่ะ นี่ อึ๊บ ดู ดูหวานอร่อย เนื้อกรอบ เดี๋ยวพี่แกะโชว์ดูเนื้อว่าเนื้อแห้งนะคะ
อุ้งมือนี่จะเต็มแล้วอ่ะ
เนื้อแห้ง แล้วก็เม็ดเล็กนิดเดียวนะคะ เทียบกับเหรียญใหญ่กว่าเหรียญนะ
ใหญ่กว่าเหรียญ
ไม่แฉะเลยค่ะ นี่ อ้าว ใครเคยมาเที่ยวสวนลำไยที่บ้านแพ้วมั้งคะ อยากมาไหมคะ เอ๊ะ น่าจัดทัวร์มันนะเนี่ย น่าจัดทัวร์พี่วิเลขมานี่เลย นี่ค่ะ ตัวแทนพรรคเพื่อไทยที่นี่นะคะ ไหนพี่มาเล่าให้ฟังที่ว่าจะอยู่ถึง จะมีลำไยถึงหน้าไหนกี่ ถึงเดือนไหน
นี่ประมาณถ้าตอนนี้ก็ที่ตรงนี้นะฮะ
ไม่อายุลำไยอ่ะ
ก็ประมาณ
ไม่ใช่ไม่ใช่จะเนี่ยแล้วดูเนี่ยจะชวนคนมาเที่ยว
อ๋อฤดูนี้นะฮะถึง
ถึงเดือนไหน
เดี๋ยวประมาณนี้เดือน
นี่เดือนมกรา
มกราฮะมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาครับ
โอ้โห เที่ยวอีกตั้งหลายเดือนค่ะ ได้เที่ยวอีกหลายเดือนนะคะ หลายเดือนค่ะ แล้วถ้าอยากมาที่ไหนเนี่ย ตรงเนี้ยเรียกว่าอะไร
เชิญได้เลยครับที่บ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้ว
เบอร์โทรศัพท์ให้ใครดีอะเอาเบอร์ใครได้ไหมอบตบ้านแพ้ว
ที่อบตบ้านแพ้วก็ได้ครับ
บอกเลยบอกเบอร์เลยบอกเบอร์รอจดนะคะ
อบตบ้านแพ้ว
มาท่านประธานมา
ครับผม
ท่านประธานสภาแนะนำตัวเอง
สวัสดีครับผมนายรัตภูมิลิ้มกังลาภครับประธานสภาอบตบ้านแพ้วครับถ้าจะมาที่สวนลำไยแห่งนี้นะครับมาติดต่อที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแพ้วได้เลยครับ081
บอกเบอร์ 081
0123
0123
868ครับยินดีครับ
868 นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ขอนินทานักข่าวหน่อยนะคะ ว่าแต่ละท่านดูนะคะ ว่าแก้มตุ๋ยมาเลยช่วยดูหน่อยค่ะ นอกจากกระเป๋าตุงและแก้มตุ๋ยนะท่านชาติชาติพาดูหน่อยท่านชาติชาติฮะฮะฮะ โอ้โห ไม่ยอมหันหน้ามาหาเราเลยค่ะใหญ่นี่ดูใหญ่กว่าเหรียญ10ใหญ่กว่าเหรียญ10ใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ10เนี่ยค่ะ น่าอร่อยมาก ที่ไหนคะอ๋อลำพูนก็มีลำไยใช่ลำพูนก็มีลำไยรู้มานานแล้วนะคะ แต่เพิ่งรู้ว่าบ้านแพ้วมีลำไยขอเห่อนิดนึงขอเห่อนิดนึงเดี๋ยวจะไปเห่อลำพูนเดี๋ยวจะไปเห่อลำพูนขอเห่อตรงนี้นิดนึงก่อนใกล้ๆกรุงเทพชั่วโมงกว่าๆเองใช่ไหมท่านชาติมาเส้นทางไหน
เดียวครับมาพระรามสองครับพระรามสองครับพระรามสองครับ
นะมาเส้นทางไหนทางไหน พระรามสอง จะมีทางด่วนเมื่อไหร่
ก็กำลังมีโครงการอยู่ฮะยกทางด่วนจากพระรามเก้ามาถึงวงแหวนของการทางพิเศษแล้วก็กรมทางหลวงทำต่อ
อ่า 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 อ่า
จากวงแหวนถึงมหาชัยครับ เดี๋ยวผลักดันลุยต่อเต็มที่ครับ
ลุยต่อลุยต่อ
เต็มที่ครับ
นี่แหละค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ
ครับอันนี้ครับคือผมบอก Made in Thailand
Made in Thailand
อย่าไปเห่อของฝรั่งของผลไม้นอกของไทยนี่แหละดีๆเยอะ
อร่อยมาก
ครับ เวลาไปซื้อไปให้กันเนี่ยไม่ต้องไปดูแอปเปิลดูของไทยนี่แหละครับ
ได้ ได้ นี่กำลังคิดนะคะว่าหน้าที่ทำการพรรคเนี่ย มีที่กว้างกว้าง
ครับ
นะเอาไปหน่อยได้ไหมเนี่ย เอาไปนั่นหน่อยโอ้โหนี่ของท่านชาติชาตินี่
ไม่เขาก็ต้องให้มาครับ
เล็กไปไม่ใช่ ของท่านเป็นรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งต้อง ต้องนี่
หมดประหวานขึ้นแน่
วงนั้น
เพราะมันหวานจริง
<laughs> โอ้แต่ลูกใหญ่จริงๆลูกใหญ่มากค่ะลูกใหญ่มากจริงๆลูกใหญ่มากลำพูนเชียงใหม่อย่าเพิ่งน้อยใจนะจ๊ะมีไปยังไงลำพูนเชียงใหม่มีลำไยเยอะมากๆเดี๋ยวจะไปแอวจ้าจะไปแอวแต่นี่ตื่นเต้นเพราะว่าอยู่ใกล้กรุงเทพนะคะ
ๆสวยฮะ
อ้าวนี่ท่านชัยเกษมต้องทานโชว์
ยังไม่ได้ลองเลยเนี่ย
นะ อ้าวทานโชว์ท่านชัยเกษมค่ะ
นี่ลูกแรกนะที่ตั้งแต่มาสวนเนี่ยครับ
นี่นี่ท่านชัยเกษมท่านชัยเกษมนี่นะคะ
จะปลูกสักต้นหนึ่ง
ท่านชัยเกษมนี่
อ๋อยังไม่ได้ปลูกปลูกแต่ปาล์ม
จะบอกนะคะว่า เป็นลูกเขย
ปลูกปาล์มมาเยอะ
ไม่เป็นลูกเขย
ครับลูกเขยปาล์ม
สมุทรสาครอร่อยไหมคะ
ตามตรงนี้ฮะเลยไปนิดเดียว
อร่อยไหม
สุดยอดสุดยอดเลยไปนิดเดียว
อร่อยอร่อยมากนะคะ
ต้นนี้นิดเดียว200 โลนะ
ไหนต้นนี้เหรอ 200 โลอ๋อ
ต้นเล็กนิดเดียว 200 โล
ต้นไม้ค้ำเลย
แค่200 โล
เหรอคะดูไม้ค้ำมากเลยดูค่ะ
ผมตัดปาล์ม
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยค่ะ ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยโอ้โหนี่ดกน่าทานมากดูนะคะดูนี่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 ลอดมาตรงนี้เราลอดมาตรงนี้ลอดมาดูตรงนี้ลอดมาดูตรงนี้นี่ลอดมาดูตรงนี้มันจะพาลอดมานะคะเดี๋ยวตามสุดารัตน์มานะคะตามมานะคะลอดมาใต้ต้นลำไยลอดมาใต้ต้นลำไยแล้วเรามาดูนะคะ เรามาดูนะคะว่ามาดูนะคะว่า เจ้าหน้าที่นะคะ ผู้อำนวยการประชาสัมพันธ์ของพรรคเพื่อไทยนะคะ คือ แอบหนีงานเลยค่ะแกกะจะปีนไปเอาพวงนั้นค่ะแกกะจะปีนไปเอาพวงนั้นนะคะนี่นะคะแกเห็นแล้วเห็นนะคะแล้วใช้แรงงานน้องด้วย <laughs> เอาคนนำปีนคนนำปีนไหนปีนใหม่ปีนใหม่มาปีนใหม่นะคะนี่อยากให้ดูตรงนี้ โอ้โหได้แล้วนี่อยากให้ดูฝั่งนู้นเนี่ยดูนะคะเยอะมาก ต้นเตี้ยนิดเดียวต้นเล็กนิดเดียวเดี๋ยวไปยืนให้ดูนะคะว่าต้นมันเล็กมาก ได้พอได้ ดูนะคะ ต้นนี้ค่ะสูงแค่นี้เองนะคะสูงกว่าหน่อยนิดเดียวแต่ดูลูกค่ะเต็มไปหมดเลยนี่ส่องไปด้านนู้นก็มีลูกด้านนี้ก็มีลูกด้านนี้ก็มีอีกค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นนะคะเอ๊ะอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเขาบอกว่าราคาตกปกติอ่ะเขาขายได้60-70 บาทแต่ปีนี้อยู่ที่40 บาท เอออยากจะชวนให้มาเที่ยวที่สวนเขาแล้วเราก็มาซื้อหน้าสวนเขาจะได้ไม่ขาดทุนนะคะ เมื่อกี้ทางอบต.ได้บอกเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะแนะนำเขาว่าให้เขาเปิดสวนให้รับนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพแล้วก็มาซื้อเราก็ซื้อเขาแพงหน่อยนะคะเขาจะได้กำไรไม่ขาดทุนนะคะเรามาซื้อที่หน้าสวนและที่นี่ดีก็คือว่าเขาไม่ใส่กำมะถันไหนมาอธิบายให้ฟังหน่อยจ้าพี่จ๋า ที่นี่เขาไม่ใส่กำมะถันใช่ไหมเขาไม่อบกำมะถันใช่ไหม
ครับครับฮะที่นี่ไม่อบกำมะถันครับ
ทานแล้วไม่เจ็บคอ
ไม่ฮะไม่ร้อนใน
ไม่เจ็บคอไม่ร้อนใน
ฮะทานแล้วไม่ร้อนในไม่อบกำมะถัน
ค่ะทั้งหมดเนี่ยในบ้านแพ้วปลูกกี่ไร่คะ
ตรงนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าไร่ครับ
2,000 กว่าไร่ทั้งหมดมี
ครับครับ
2,000 กว่าไร่ระวังถูกพี่ระวังถูก
ครับครับ 2,000 กว่าไร่
มามี 2,000 กว่าไร่นะคะผลผลิตกี่ตันปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็
ประมาณได้ไหม
ก็ประมาณ 5,000
5,000 กว่าตันแต่ว่าปีนี้ราคาตกมาก
5,000 ตันหรือหมื่น ก็ราคาถอยหน่อยครับ
ตอนนี้อยากจะแนะนำเนี่ยใครที่ดูรายการแล้วเกิดเขาอยากจะมาเที่ยวแล้วก็ติดต่ออบตเมื่อกี้เนี่ยพาเขามาเที่ยวสวนแล้วมาขายหน้าสวน เชื่อว่าพี่น้องคนไทยหรือว่ามาจากกรุงเทพหรือมาจากที่ไหนก็แล้ว แต่ก็คงอยากที่จะให้มาให้กำลังใจจะซื้อแพงขึ้นมานิดนึง จากตอนนี้เขาขายส่งได้แค่โลละ40นะคะเขาขาดทุนอยู่ แต่ถ้ามาซื้อเพิ่มนิดนึงมาให้กำลังใจพี่น้องได้กำไรแล้วก็
45 บาทนี่ก็โอเคนะ45 บาท
50ก็ได้แหมไม่ว่าหรอกนะคะ
ครับ 45 บาท50 บาทได้ครับครับ
นะแล้วก็มาซื้อหน้าสวนได้ไหมพามาเที่ยวกันหน้าสวนได้ไหม
ได้เลยครับได้ครับได้ครับได้ครับเชิญเลยฮะ
นะ ดีไหมคะ
เที่ยวอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ดีไหมเล็ก
ได้แล้วเชิญได้เลยเชิญได้เลยครับเชิญได้เลย
ดีค่ะได้มาเที่ยวอย่างนี้เลยนะคะ
ท่องเที่ยวธรรมชาติชอบไหม
ก็คือตรงนี้เนี่ยน่าจะมาเที่ยวอะนะคะเพราะว่าจริงๆไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็มีอย่างวันนี้เนี่ยอาหารไม่ว่าจะ
ครับเชิญเลยฮะ
อร่อยมาก
เป็นตลาดน้ำหรืออะไรที่เที่ยวเนี่ย
ตลาดน้ำสวยตลาดน้ำสวย
ดีมากเลยนะคะค่ะใกล้ด้วยแล้วก็เดินสบายไม่ร้อนเลยนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะค่ะ
เราขอส่องนะคะนุ่นค่ะ
เชิญเลยฮะเชิญเลย
มีคนกำลังแอบเอาลำไยใส่ถุงใหญ่เลยค่ะนี่เลยค่ะคาหนังคาเขาค่ะคาหนังคาเขาค่ะ <laughs> นี่นะคะอดใจไม่ได้ค่ะเป็นใครก็อดใจไม่ได้ดูค่ะเยอะมากนะคะแล้วก็ ต้องบอกว่าโอ้โหนั่นมาอีกพวงแล้วค่ะนั่น <laughs> ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆนะคะนี่ต้องบอกนะคะว่าที่สมุทรสาครเนี่ยใครอยู่สมุทรสาครก็บอกกันหน่อยนะคะมีของอร่อยมาเลยค่ะที่นี่นะคะมะพร้าว น้ำหอมอร่อยมากแต่น่าสงสารเกษตรกรมาก เหลือลูกละเท่าไหร่ทราบไหมคะเหลือลูกละ3บาทถึง4บาทเท่านั้นเองลูกใหญ่หน่อยได้5บาทแต่ส่วนใหญ่3ถึง4บาทเมื่อกี้คุยกับกลุ่มเกษตรกร
ตอนนี้
ถูกมากๆแล้วก็อร่อยแล้วก็ขาดทุนนะคะเรามาช่วยกันอุดหนุนนิดนึงนะคะ เราเห็นขายอยู่ในห้างอาจจะลูกละ50บาทลูกละ60บาทแต่หน้าสวนจริงๆอ่ะลูกละ 3-4 บาทเองนะคะซึ่งตอนเนี้ย ถ้ามาที่สมุทรสาครเนี่ยเราได้ทั้งทานลำไย มะพร้าวน้ำหอมนะคะขนมหวานอร่อยมากนะคะแล้วก็ยังมีมะนาวก็ปลูกเยอะที่นี่นะคะมะนาวก็ปลูกเยอะนะคะก็และปลาสลิดค่ะปลาสลิดอร่อยมากที่นี่นะคะก็อยากจะชวนพวกเรามาช่วยมาเที่ยวกันที่สมุทรสาครนะคะพี่วิเลกค่ะเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยที่นี่พี่วิเลกเกิดที่นี่เลยใช่ไหมคะ เกิดที่นี่เลยที่นี่ส่วนใหญ่ปลาสลิดตอนนี้ก็ตกใช่ไหมเห็นว่าขายโลได้ 100กว่าบาทแต่ว่าตอนนี้ก็เหลือ 60 บาท
ครับตกราคาตกครับ เหลือ 65 70 บาทนะ
65-70 บาทนะคะ
ครับ
อันนี้พี่วิเลกลองเชิญชวนหน่อยว่าสมุทรสาครของเราโดยเฉพาะบ้านแพ้วเนี่ยมีอะไรดีบ้างจะได้ชวนทางบ้านมาเที่ยวกันนะคะ
ท่านครับ บ้านแพ้วเนี่ยมีพืชเกษตรและ พืชทาง มีตั้งแต่ลำไยฝรั่งชมพู่นะครับมะนาวแล้วก็มะพร้าวโดยเฉพาะมะพร้าวเนี่ยตอนนี้ปลูกมากที่สุด
มะนาว มะพร้าว มะพร้าวอร่อยมาก อ่า
แล้วก็ยังมีประเภทสัตว์น้ำด้วยนะครับมีกุ้ง
อ่า มีกุ้
ขาว
งขาวค่ะค่ะ
ครับ แล้วก็มีปลาสลิดนะครับ
ค่ะ
ก็เลี้ยงปลาเป็นเช่นปลานิลปลากระพงเลี้ยงที่บ้านแพ้วทั้งนั้นครับ
ไม่ไกลนะคะจากกรุงเทพก็ชั่วโมงนิดๆชั่วโมงนิดๆชั่วโมง20
ใช้เวลา ชั่วโมง 20 นาที
นาทีเองนะคะ เราลองเดินไปชมกันต่อนะคะเดินไปชมกันต่อเดินไปชมกันต่อพี่พานำเลยพี่พานำเลยพี่วิเลขพานำมานะคะ ได้นี่ดูสิคะนี่เดี๋ยวนี่อยากให้ก้มต่ำมาดูสิคะว่าเยอะแค่ไหนเยอะจริงๆเยอะจริงๆนะคะข้างบนก็มีอีกดูสิคะเยอะมากเยอะมากๆเลยนะคะมาดูตรงนี้ค่ะเราเห็นหลักฐานแล้วนะคะว่า มาดูนะคะว่า มาดูค่ะมาดูนะคะอ๋อมีถุงมีถุงมีถุงนี่ให้ถุงแต่รู้สึกถุงนี้เต็มแล้วค่ะ ถุงนี้ไม่ทราบว่าถุงของใครนะคะมาวางไว้นี่นะคะเต็มไปด้วยลำไยแล้วค่ะนี่นะดูค่ะดูนะคะเต็มไปด้วยลำไยนะคะ กระเป๋าใบนี้นี่คุ้นๆนะคะ กระเป๋าตุงไว้ด้วยลำไยกระเป๋านี้รู้สึกจะเป็น ท่านผอ.การข่าวของพรรคเพื่อไทยเองค่ะนี่ค่ะ นู่นหนีไปไหนคะหนีไปไหนคะยังไม่จบค่ะนั่นเต็มมือซ้ายมือขวาเต็มไปหมดอุ้ยดูต้นนี้รากดินเลยดูสิคะ
ครับ
รากดินเลย
ต้องหิ้วหมดนะไม่หิ้ว
ต
กิ่งหัก้
นขนาดนี้สักกี่ปีคะ
100 กว่ากิโลได้
ต้นนี้ก็ประมาณ
กี่ปี3 ปี
ประมาณ 3 ปี
กี่ปี 3 ปี
อ๋อได้ครับได้
ได้ผลเยอะจะเริ่มลำไยนี่จะเริ่มให้ผลตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะพี่
เลย ไม่ให้ลำไยนี่ถ้าจะให้เขาได้ผลเยอะหน่อยก็ประมาณ3 ปีปีที่4โอเคเลย
ห้า ห้าห้า
นะถ้าเอาปีแรกก็ได้ครับแต่ได้ส่วนน้อยครับ
ห้า อ๋อค่ะ โอ้ดีจังเลยนะคะนี่ค่ะ สวนลำไยนะคะไม่ไกลจากกรุงเทพแค่ชั่วโมง20 นาทีนะคะที่บ้านแพ้วสมุทรสาครวันนี้ที่พวกเราได้มาที่นี่ก็เพราะว่าท่านรัฐมนตรีพงเทพเทพกาญจนาเป็นบ้านเกิดของท่านท่านพามาแต่ว่าท่านไปงานศพแล้วดีมากเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่วิเลกที่เราพาเรามาเที่ยวที่นี่นะคะขอบคุณพี่ระดาวันด้วยแล้วก็อยากจะให้ ท่าน ทางอบต.บ้านแพ้วมาท่านประธานอบต.มาประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งเบอร์โทรศัพท์อะไรเขาจะมาเที่ยวกันนะค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อีกรอบ
ผมอบต.บ้านแพ้วนะครับ
ชื่อ
ชื่อนายรัตภูมิลิ่มกองลาบนะครับ081นะครับ0123868นะครับ081 0123868นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
โทร ได้ตลอดเวลา
ค่ะ โทรได้ตลอดเวลาเพราะว่า
ห่างจาก ได้24 ชั่วโมง
ค่ะเพราะว่าวันนี้ราคาลำไยก็ตกราคามะพร้าวก็ตกนะคะมาช่วยกันซื้อถึงสวนนะมาหน้าสวนเลยมาซื้อได้ไหม
มะนาวก็ตกมะนาวก็ตกครับ
มาหน้าสวนได้เลยครับ
มะนาวก็ตก
ตกครับ
ไหนบอกว่า
ตกทุกอย่าง
เขาบอกว่าตอนนี้กระเป๋าตุงกันไงเกษตรกร
ครับ
ก็
ตุงไม่ตุงเหรอ
ไม่ตรงแล้วครับแฟบ
<laughs> ตุงไหมพี่กระเป๋า
ไม่ค่อยตุงครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ไม่ตุงเนาะ
ครับไม่ค่อยตุงครับ
ต่อไปพรรคเพื่อไทยได้ต้องปรุงครับ
โอเคเลย เดี๋ยวเราจะชมบรรยากาศอีกนิดนึงนะคะชมบรรยากาศกันอีกนิดนึงนะคะ มาด้านนี้เลยค่ะชมบรรยากาศกันอีกนิดนะคะ แล้วก็ขอบอกว่า พี่คนที่อยู่กรุงเทพนะคะ บางทีเราก็หาที่เที่ยวไม่ได้นะ ไม่รู้จะไปไหนไปเดินห้างก็เบื่อนะคะ อยากจะมาออกมา อากาศบริสุทธิ์แบบนี้ ไม่ไกลจริงๆอะค่ะ บ้านแพ้วนี่ใครรู้จักโรงพยาบาลบ้านแพ้วมั้งคะ ใกล้ๆโรงพยาบาลบ้านแพ้วเลยห่างไปนิดนึงอะค่ะ ไม่กี่กิโลเอง เนี่ยค่ะ ต้องมาเดินลอดเนี่ยนะคะ ดูสิคะ แต่ละพวงเนี่ยใหญ่กว่าหน้าเราอีกนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวมีพวงข้างหลังนั้นก็ใหญ่มากคนดูนะคะ เรามาเดินลอดกันแบบนี้ชอบมากเลยค่ะเนี่ย ดูนี่ค่ะ ดูนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใหญ่มาก มากันครอบครัวก็ดีนะคะ ค่ะ เราเห็นบรรยากาศนะคะ นี่ลำไยของสมุทรสาครนะคะ ก็ขอเชิญนะคะพี่ๆน้องๆ ถ้าใครยังไม่เคยมาหน่อยก็เพิ่งมาครั้งแรก เคยทานแต่ลำไยลำพูนเชียงใหม่นะคะ ก็ล้ำขนาดละ มาที่นี่ก็
ล้ำขนาดจะแล้วโดยเฉพาะตอนแกะทานสดๆที่สวนนี่มันกรอบมาก
ล้ำ กรอบมาก อร่อยมาก มาทานหน้าสวนกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ก็วันนี้ขออนุญาต บ๊ายบายกันแค่นี้นะคะ แล้วแนะนำที่ท่องเที่ยวใหม่ รวมทั้งมาช่วยกันอุดหนุน มาช่วยกันให้กำลังใจเกษตรกรที่บ้านแพ้ว ปลูกอร่อยทุกอย่างค่ะ แต่ราคาตกทุกอย่างนะคะ
คุณสุภกรชวนไปสวนมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว
อ๋อเหรอคะ คุณสุภกรคะ ทักทายกันมาได้นะคะ คุณสุภกรขาย มะพร้าวน้ำหอมนะคะ อยู่ตรงตำบลไหนคะ อยู่ที่บ้านแพ้วเหมือนกันนะคะ จะได้ไปช่วยไปมาบ้านแพ้วได้ทั้งมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ได้ทั้งลำไยได้ทั้งมะนาวได้ทั้งหลายอย่าง เมื่อกี้นี่ลองชิมฝรั่งเขาฝรั่งเขาก็อร่อยด้วยค่ะ ฝรั่งเขาก็อร่อยด้วยนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกๆท่านได้มาเที่ยวกันนะคะ ที่บ้านแพ้วนี้ เอ๊ะจริงๆเราน่าจะจัดทัวร์มานะ
ค่ะดีค่ะเพราะจริงๆแค่ชั่วโมง
น่ามา
20 นาทีเองนะคะมามีทั้งทางเส้นเพชรเกษมหรือว่าพระราม2ก็สะดวกทั้งหมดนะคะผ่านโรงพยาบาลแค่2
ค่ะ
กิโลเองค่ะมากันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวเราจะดูค่ะ ถ้ามันไม่ผิดกฎหมายไม่ขัดกฎหมายอะไรเนี่ย เราอยากจะชวนเขาไปขาย ริมถนนข้างหน้าพรรคจังเลยค่ะ <laughs> นะคะ เห็นแล้วสงสารเกษตรกรค่ะ มาช่วยกันอุดหนุนนะคะ เราทานของไทย กินของไทย เที่ยวเมืองไทยนะคะ จะได้ทำให้คนไทยกระเป๋าตุงๆกันนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ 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 อ้าวค่ะ นี่ ใหญ่ไหมคะ ใหญ่มาก